ก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้วและกระถางสิบห้านิ้วค่ะ นี่เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ ใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ย้ายต้นกล้ากะหล่ำปลีนะคะ ก็ผสมดินก่อนนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ แล้วถ้ามีแกลบดำก็ใส่แกลบดำลงไปด้วยก็ได้นะคะ ใส่แกลบดำหนึ่งส่วนเช่นกันค่ะ ใช้ช้อนควักต้นกล้าขึ้นมานะคะ ให้ตุ้มดินติดขึ้นมาด้วย เพื่อให้ ต้นกล้าไม่บอบช้ำมากค่ะ ฝังลำต้นของต้นกล้ากะหล่ำปีลงไปในดินเลยนะคะ ให้จรดกับใบเลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็บีบดินนิดนึงให้ดินแนบกับลำต้น รดน้ำวันละหนึ่งครั้งค่ะ ช่วงที่ย้ายต้นกล้าใหม่ๆ นำกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรสักประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ รอจนกว่าต้นกล้าจะติดค่อยนำออกตากแดดเต็มวันค่ะ